อย่าปล่อยให้คุณแม่เดียวดายอยู่ในดงฮัดเดอร์สฟิลด์ England คนเดียวนะคะเพื่อนๆนะคะ พาคุณแม่ไปด้วยนะคะ พาคุณ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะ คุณพ่อเขาทาน Indian food เนาะ Indian food นะคะ for daddy นะคะ ส่วนคุณแม่นะคะ กินแบบว่า Thai food เนาะ Thai food อีสานสไตล์นะคะ แล้วก็ของแฮร์รี่เนี่ยเขาจะเป็น English food นะคะ <laughs> ซึ่งเราแบบว่า ทานแบบแยกกันเนาะวันนี้ทานคนละแบบนะคะ ก็คือครอบครัวเราจะเป็นแบบนี้เนาะบางวันนะคะ เราก็จะทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะบางวันก็ทานแบบว่าแตกต่างกันแล้วแต่ว่าใครอยากจะกินอะไรอะไรแบบนี้นะคะค่ะ ก็เดี๋ยวคุณแม่กำลัง รอแกงเห็ดของคุณแม่อยู่นะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่เตรียมข้าวก่อนเลยละกัน ข้าวนี้คุณแม่หุงเมื่อวานนะคะ ก็ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็เอาไปไมโครเวฟเนาะ อุ้ย ข้าวร่วงนะคะ โอเค เตรีย มข้าว
Mummy, it's gonna be a bad day today
อะไรนะคะลูก
because it's getting dark
อ๋อค่ะลูก
and raining.
จ้าจ้า
Rain and dark.
แกงเห็ดของคุณแม่นะคะ มีควันแบบว่าพวยพุ่งเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็แกงแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนค่ะ ตอนแรกคุณแม่ว่าคุณแม่จะใส่บวบเนาะใส่บวบแล้วก็ใส่เห็ดใช่ไหมคะแล้วก็ใส่ปลาย่างเนาะแต่ทีเนี้ย แล้วก็ใส่ใบโหระพานะคะ ปกติเนาะก็ใส่ตลอดนะคะใบโหระพา ทีนี้วันนี้เนี่ยอากาศมันไม่ค่อยดีนะคะ มันครึ้มทั้งวันเลยนะคะ วันนี้แล้วก็ฝนเพิ่งจะมาตกตอนเย็นเนี่ยค่ะ ตอนที่คุณแม่ทำกับข้าวนะคะ แม่ก็เลยแบบว่าโอเคงั้นฉันไม่ไปช็อปแล้ว <laughs> ฉันไม่ไปซื้อแล้วใบโหระพานะคะ เพราะว่าตอนแรกว่าจะไปซื้อใบโหระพากับ ไอ้บวบ
Mummy, I need another wee.
อ๋อไปเลยลูก ขึ้นไปเลยเปิดประตูเลยลูก ค่ะก็ตอนแรกนะคะ คุณแม่ว่าค่ะ ก็ตอนแรกนะคะ คุณแม่ว่าคุณแม่จะไปช็อปเนาะตอนเย็นนะคะ จะไปซื้อไอ้ใบโหระพากับไอ้บวบมาใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วทีนี้ฝนตกแม่ก็เลยโอเคไม่ใส่แล้วนะคะ มีอะไรคุณแม่ก็ใส่ใส่กินไปแบบนั้นนะคะ ง่ายๆเนาะค่ะ easy นะคะ easy food นะคะ เดี๋ยวนะคะ มันจะแบบว่า นี่หน่อยเดี๋ยวคุณแม่ ดูอย่าง เทนะคะ เทลงไปอย่างนี้ อาจจะแบบว่า ก็ไม่มีใบ โหระพานะคะเพื่อนๆค่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะแซ่บๆนะคะแซ่บๆกันไปเลยเนาะ นี่นะคะ อาหารเย็นของคุณแม่วันนี้ก็จะแบบนี้นะคะต้มเห็ดนะคะ กับข้าวสวยนะคะข้าวสวยที่คุณแม่เวฟเมื่อกี้นะคะ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่มันเย็นแล้วเนี่ย ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะชิมให้ดูนะคะทุกคนค่ะ คุณแม่จะบอกว่า อร่อยนะคะอร่อยแซ่บมากๆนะคะทุกคนค่ะ มันร้อนอ่ะ แซ่บมากเลยค่ะ นี่นะคะคุณแม่ก็จะใส่ปลาแบบนี้เนาะปลาย่างนะคะ fish grill fish นะคะ with mushroom เนาะ mushroom นะคะ ซุป mushroom with อะไรอะ with ไม่เอาไม่พูดแล้ว เนี่ยค่ะก็จะเป็นปลามาแบบอย่างนี้นะคะปลาย่างมาเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะเป็น นะคะ ก็กินแบบง่ายๆนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะไปนั่งกับแฮร์รี่เนาะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ ปลาย่างนะคะมันก็จะมีความหอมเนาะ หอมอะค่ะหอมแบบปลาย่างอะเพื่อนๆ นี่ถ้าเราใช้แบบปลาย่างที่ตามแบบว่าอันนี้คุณแม่ก็ใช้ปลาแบบปลาเหมือนปลาสดนั่นแหละค่ะแต่เรามาย่างเองเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ปลาย่างที่แบบย่างที่แบบ ปลาเขาตากแห้งมาเงี้ยมันจะแบบว่าน่าจะแบบหอมกว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยว ยังไงนะคะ วันนี้เนี่ยคุณแม่เนี่ยขอตัวไปทานข้าวกับแฮร์รี่ก่อนนะคะทุกคนค่ะทานข้าวเย็นเนาะทานแกงเห็ดนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอกลืนหน่อยแล้วกันนะคะ กับน้ำ นะคะคุณแม่จะมีน้ำอันนี้ด้วยนะคะ น้ำเคลเนาะน้ำเคลปั่นนะคะ จริงๆนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยคุณแม่ดื่มไปแล้วนะคะ2แก้วเนาะแล้วอันนี้เนี่ยก็คือแม่จะเก็บไว้ให้คุณพ่อแฮร์รี่เขานะคะแช่ตู้เย็นไว้เนาะแล้วทีนี้เขาตื่นมา เขาไม่ดื่มนะคะ คุณแม่ก็เลยบอกว่า เอาไว้ดื่มเองตอนเย็นเนี่ยค่ะ เคลนะคะ เคลปั่นเนาะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะขอตัวไปทานข้าวเย็นกับแฮร์รี่ก่อนนะคะ ไปทานแกงเห็ดไปนั่งทานข้าวกับลูกนะคะ ยังไงนะคะ คุณแม่ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปคุณแม่ใหม่ในอังกฤษนะคะ Mommy Mai in England นะคะ คุณแม่ก็ฝากนะคะ เข้ามาชมแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่จะได้มีกำลังเนาะมีแรงในการทำคลิปต่อไปนะ อย่าปล่อยให้คุณแม่เดียวดายอยู่ในดงฮัดเดอร์สฟิลด์ England คนเดียวนะเพื่อนๆนะคะ พาคุณแม่ไปด้วยนะคะ พาคุณแม่ไปเอาเงินจากพี่ยูเขาด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ อย่าปล่อยให้คุณแม่อยู่คนเดียวนะคะ เดียวดายเนาะค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอตัวก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ไปทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ